ที่นี่คือวัดวังวิเวการามหรือวัดหลวงพ่ออุตตมะนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านวังกะล่าง ตำบลหนองโล อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งอยู่ใกล้กับชายแดนไทยพม่า เดิมวัดนี้เป็นสำนักสงฆ์ที่ตั้งอยู่บนเนินสูง บริเวณสามประสบ สำหรับบริเวณสามประสบ ก็เป็นบริเวณที่เป็นจุดที่แม่น้ำสามสายมาบรรจบกัน ซึ่งจะพาไปชมในคลิปต่อๆไป อย่าลืมติดตามนะคะ เป็นวัดที่อยู่ใกล้กับสะพานมอญ ซึ่งเป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย อันนี้ก็อย่าลืมติดตามชมในคลิปต่อไปด้วยค่ะ วัดนี้เป็นวัดที่จำพรรษาของหลวงพ่ออุตตมะ ซึ่งหลวงพ่ออุตตมะเนี่ยมีนามเดิมว่า เอหม่อง อุตตมะรัมโพ ฉายาก็คือพระราชอุดมมงคลค่ะ ท่านเป็นที่เคารพศรัทธาของคนไทย คนมอญ คนกะเหรี่ยง และคนพม่าที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้ แต่เดิมวัดนี้ก็อยู่ห่างออกไปอีกนิดหนึ่ง แต่ว่าเนื่องจากว่ามันเป็นที่ลุ่ม เมื่อการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ได้ก่อสร้างเขื่อนเขาแหลม หรือเขื่อนวชิราลงกรณ์ขึ้น น้ำได้ท่วมบริเวณวัดทั้งหมดเลย หลวงพ่ออุตตมะเลยย้ายวัดมาตั้งอยู่ในบริเวณเนินเขา ซึ่งเป็นที่ตั้งของวัดในปัจจุบันนี้ โดยความร่วมมือของหลวงพ่อ แล้วก็ชาวกะเหรี่ยง และชาวมอญได้ร่วมกันสร้างขึ้นใหม่ในปีพ.ศ. 2496 วัดนี้ก่อสร้างด้วยศิลปะแบบมอญผสมผสานกับแบบไทยประยุกต์ มีพระพุทธรูปหินอ่อน และงาช้างแมมมอธ มีเจดีย์พุทธคยา แบบจำลอง ซึ่งจำลองมาจากเจดีย์พุทธคยาของประเทศอินเดียค่ะ อยู่ในวัดนี้ด้วย วิหารของวัดจะเป็นศิลปะแบบมอญ เป็นที่เก็บสังขารของหลวงพ่ออุตตมะ ซึ่งเก็บไว้ในโลงแก้ว เพื่อให้ประชาชนทั่วๆไปได้เคารพสักการะสังขารของท่าน ส่วนวัดดั้งเดิมของหลวงพ่ออุตตมะนั้นนะคะ ในปัจจุบันนี้อุโบสถหลังเก่าได้จมอยู่ใต้น้ำ เป็นที่น่าเสียดายที่พวกเราไปเยือนในช่วงฤดูฝน ก็เลยพลาดโอกาสที่จะชม วัด ดั้งเดิมของหลวงพ่อ เพราะว่าวัดแห่งนี้ ถือว่าเป็น Unseen Thailand และเป็นที่รู้จักกันดีในชื่อวัดใต้น้ำสังขละบุรี ที่มีชื่อเสียงในด้านการท่องเที่ยว วันนี้ดีใจ ที่ได้มากราบสังขารของหลวงพ่ออุตตมะ ที่วัดวังวิเวการาม และตอนนี้กำลังจะพาไปชมเจดีย์พุทธคยาที่หลวงพ่ออุตตมะเป็นผู้ริเริ่มสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2521 เจดีย์พุทธคยานะคะ อยู่ที่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรี เจดีย์พุทธคยา เจดีย์พุทธคยานี้ก็เป็น ส่วนหนึ่งของวัด วังวิเวการามหรือวัดหลวงพ่ออุตตมะนั่นแหละค่ะ หลวงพ่อ ได้ใช้แรงงานของคนมอญทั้งชายและหญิงในหมู่บ้าน 400 คน ซึ่งชาวบ้านเขาก็ช่วยทุกอย่างนั่นแหละค่ะตั้งแต่ปั้นอิฐมอญเผาอิฐมอญ และนำมาก่อสร้าง ใช้อิฐมอญมากถึง 260,000 ก้อน มากเลยนะคะ เมื่อไปชมเจดีย์พุทธคยาจำลองแล้ว ก็เข้าไปกราบพระพุทธรูปค่ะ บริเวณนี้ คือพระพุทธรูป ส่วนกำแพงทั้งหลาย ดูสิคะสวยสดงดงามเลยทีเดียว ยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ นี่แหละค่ะ คือเจดีย์พุทธคยา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวัดวังวิเวการาม ของหลวงพ่ออุตตมะ ยังอยู่ที่กาญจนบุรีนะคะอย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ